คือโครงการหรือนโยบายที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยไป ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนในช่วงหาเสียงไว้ว่า
ค่ะ
จะแก้ปัญหาโดยการรับจำนำข้าวทุกเม็ด หมื่นห้าพัน กับ สองหมื่น ท่านก็ทำฮะต้องสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ฮะต้องมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งประเทศไทยหรือแห่งชาติเสร็จแล้วก็ จัดโครงสร้างขึ้นไปลงไปในระดับจังหวัดลงไปในระดับอำเภอลงไปในระดับตำบลลงไปในระดับหมู่บ้าน ถ้าหมู่บ้านไหนนี่มีโรงสีขนาดใหญ่
ค่ะ
นะฮะซึ่งพร้อมที่จะสีข้าวได้มีลานตากแล้วก็มี ไซโลมียุ้งฉางเก็บได้ก็ให้เป็นจุดรับจำนำไปเลย
อืม
เอาสมมุติว่าในจังหวัดนั้นมีจุดรับจำนำสักยี่สิบจุด
ค่ะ
ชาวนาเนี่ยไม่ได้ไปมือเปล่าไม่ได้เอากระดาษไปนะฮะไม่เหมือนกับประกันนะฮะ
ค่ะ
ประกันเขากระดาษไปข้าพเจ้าเนี่ยมีเป็นเจ้าของโฉนดเท่านี้ไร่ซึ่งความจริงเนี่ยชาวนาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีที่ดินแล้วฮะ
อาใช่ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของที่ดินที่แท้จริงก็คือห้าเสือเนี่ย
อืม
แล้วก็ใช้ชาวนาเฮ้ยยูเอานี้ไปนะไปขึ้นนะบอกว่ายูเนี่ยสามารถที่จะ ปลูกข้าวได้ สิบตันแต่จริงๆโฉนดเป็นของ
ค่ะ นายทุน
นายทุนอันนั้นคือประกันฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประกันคือเอาโฉนดไปดูไม่มีข้าวมานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นจำนำเนี่ยนะฮะชาวนาต้องหาข้าวมาครับตรงนี้มีข้อเสียหายอยู่ใช่
อืม
คือต้องไปหาโรงสีหรือว่าจุดรับจำนำแหละฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้เงินมากอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้เงินมากอะไรก็เอาข้าวมานี่จุดที่หนึ่งนะต้องเสียค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็นิดหน่อยต้องเสียค่าใช้จ่ายนิดหน่อยซึ่งอาจจะเป็นระดับไม่กี่ร้อยบาท
ค่ะ อืม
นะแล้วมาถึงเนี่ยก็ต้องมีการตรวจวัดความชื้นตรวจวัดความสิ่งโสโครก นะไอ้นี่ก็เหมือนกันน่ะถ้าจะโกงก็จับไปคนโกงตรงนี้สิ
ค่ะ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ได้โกงนี่นะ ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วสมมุติถ้าออกมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะสมมุติว่าสิบตันแล้วก็หักความชื้นหักอะไรเนี่ยหมื่นสองต่อตันสิบตันก็ได้แสนสองไม่ได้ตังค์นะฮะ
ค่ะ อืม
แต่ได้กระดาษแผ่นหนึ่งฮะเขาเรียกใบประทวน
ค่ะ
แล้วใบประทวนนี่ท่านไปขึ้นเงินที่ไหนก็ไม่ได้นะฮะท่านต้องไปยื่นธกสครับ
ธกส
แล้วธกสต้องไปตรวจนะฮะว่าถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าซึ่งไอ้ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะสามเดือนสองเดือนอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายตอนหลังเนี่ยรัฐบาลก็พยายามที่เร่งให้มันเร็วเข้าก็เหลือประมาณสักเดือนหนึ่งหรือประมาณสองอาทิตย์เสร็จแล้วก็เงินก็ไม่ใช่เข้ากระเป๋านะฮะผ่านบัญชีครับบัญชีออมทรัพย์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปดแสนเจ็ดหมื่นล้านมันเข้ากระเป๋าชาวนาตรงๆอะผมถามว่าโกงตรงไหนฮะ
อืม
คุณแอนอธิบายให้ผมฟังหน่อยสิครับผมจึงไม่เข้าใจทั้งหมดนะว่าโกงเนี่ย แล้วขณะนี้จะไปฟ้องเขาอีกแล้วหกแสนล้าน
ค่ะ
ฟ้องตรงไหนฮะโกงตรงไหนฮะ อ้าว แล้วก็มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยนะว่าก่อนหน้าที่จะมีการถอดถอนเนี่ยนะคุณวิชาเขาแถลงเอง ว่าไม่มีหลักฐานในการทุจริตเลยแต่ว่าส่อว่าจะ
ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยบกพร่องในลักษณะที่ไปไม่ไปห้ามปราม
อืม
หรือไม่ไปเขาเรียกอะไรนะฮะหยุดยั้ง
ไม่ไประงับยับยั้งปล่อยปละละเลย
ระงับยับยั้ง ปล่อยปละละเลยอะไรแบบนี้
ค่ะ
ก็มันมันมันยังไม่ปรากฏการทุจริตสักนิดนึงเลยแล้วมีกรณีหนึ่งที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมแล้วที่พิจิตรจำได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยไอ้เจ้าของโรงสีเนี่ยมันร่วมกับชาวนาบางคนบางคนนะเจ้าของโรงสีบางคนเนี่ยซึ่งเป็นจุดในการรับจำนำนะร่วมกับชาวนาบางคนในการโกงก็คือชาวนาเนี่ยเขาผลิตได้ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดไร่
ค่ะ
นะฮะแต่ให้ชาวนามาสำแดงสิบเจ็ด สิบเอ้ยยี่สิบเจ็ดตันให้ชาวนามาสำแดงสิบเจ็ดตัน
ค่ะ อืม
นะคือแบกมาสิบเจ็ดตันและอีกสิบตันเนี่ยนะฮะเอ่อให้ออกในนามของโรงสีแต่ชาวนาเสนอหน้า
อืม
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเงินมันเข้ากระเป๋าโรงสีแต่จำนวนสิบตันดังกล่าวเนี่ยนะโรงสีจะให้ชาวนาประมาณ
ค่ะ
ห้าพัน บาทหรือ สองพันบาทนี่ผมจำได้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่คือการโกงอ่ะพอจับได้ปุ๊บผู้ราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนี้ปิดโรงสีดังกล่าวเลยปิดจุดรับจำนำดังกล่าวนี่มันแสดงว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เอาจริงเอาจังกับการปราบทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องการจำนำข้าวด้วยซ้ำไปฮะ
ค่ะ
ผมเลยยิ่งฟังยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลย
อืม
แล้วมันไม่ไม่เพียงแต่คนไทยที่ไม่เข้าใจนะไอ้พวกถอดถอนเหมือนกันนะผมไม่เข้าใจนะคุณถอดถอนได้ยังไงฮะแล้วยิ่งถ้าลงสู่รายละเอียดนะคืออย่างที่ผมเรียนเนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยไปหาเสียงเนี่ยท่านก็ต้องบอกนะฮะว่ามีนโยบาย
ค่ะ
จำนำข้าว หมื่นห้าพัน
ค่ะ
ทุกเม็ดแล้วก็ สองหมื่น เหมือนกันแต่ตอนหลังท่านเปลี่ยนเลยนะฮะท่านรู้ว่า
เท่ากัน ค่ะ
หมื่นห้าพัน นี่มันเกินไปแล้วเพราะเดี๋ยวชาวนาจะแม่ปลูกข้าวเยอะเหลือเกินเดิมมันปลูกข้าวปีละสองครั้งต่อมาเป็นสามครั้งต่อมาเป็นสี่ครั้งรัฐบาลก็จะยุ่งมากเลยเพราะมันจะข้าวมันจะเหลือเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะขายไม่ทันแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาเรื่องตลาดโลกอีกวุ่นวายไปหมดเพราะต่อมาเนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เลยลดลงเหลือรับจำนำแค่แสนห้าบาทนะฮะเกินแสนห้าบาทไม่รับต่อมาก็แสนสองนะต่อมาก็รับขอบเดียวถ้ามากกว่าขอบหนึ่งไม่ให้อย่างนี้เป็นต้นได้ปรับตลอดเวลาฮะพอเจอปัญหาก็ปรับไม่เห็นจะผิดอะไรตรงไหน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ไม่เห็นจะผิดอะไรตรงไหนเลยและที่ประหลาดก็คือว่าการที่จะทำโครงการจำนำข้าวทั้งประเทศได้นี่ต้องมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติทั้งประเทศนะเพื่อวางโครงสร้างอย่างละเอียดประชุมวันที่เจ็ดฮะยังไม่ได้ลงมืออะไรเลยครับวันที่เก้ามาแล้ว
อืม อืมปปชใช่ไหมคะ
มาแล้วปปชบอกว่าขอให้ระงับยับยั้ง
ค่ะ
ใช้ภาษาอะไรที่เมื่อกี้คุณคุณแอนบอกอะระงับยับยั้งป้องกัน
ค่ะ อ่า ปล่อยปละละเลย
ปล่อยไม่ให้ไม่เออปล่อยปละละเลยอะไรเงี้ย
ให้เกิดการทุจริตนะคะ
สองวันยังไม่ทันลงมืออะไรเลยคุณแอน
อืม
แล้วเราเปรียบเทียบดูสิครับของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะห้าปีนะฮะ
ค่ะ
ประกันนะฮะแล้วบอกว่าน้ำลอยไป
ค่ะ
ของยิ่งลักษณ์ยี่สิบเอ็ดวันฮะคุณสามารถสรุปได้แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะถามอสสสอสสต่อนะยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยนะคือยื่นเรื่องมาแล้วว่าเฮ้ยมีมูลแล้วนะคุณจะต้องไปต่อสู้คดีนะ
ค่ะ ค่ะ
พอร้อยหนึ่งวันตูมเนี่ยร้อยหนึ่งวันนะยิ่งลักษณ์เสนอพยานไปกี่ปากกี่ปากเขาไม่รับฟังเขาปัดตกทั้งสิ้นเขาบอกว่าคุณพยายามที่จะเขาเรียกว่าเตะถ่วง
อ่า ยื้อเวลา ซื้อเวลานะคะ
มันจะไปเตะถ่วงได้ยังไงเพราะตัวเลขคุณได้มาจากคณะกรรมการปิดบัญชีข้าวคนหนึ่งซึ่งเขามองด้วยสายตาที่เอียงข้าง
ค่ะ ค่ะ
เพราะกรรมการในการปิดราคาข้าวเนี่ยนะคุณต้องเอามาตรฐานของ เอฟ เอ โอ สิครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
เออ
สำหรับครอบนั้นนะไอ้นี่ตีไปที่
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ
เออ ดิฉันกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมเขาใช้หลักการคนละหลักการกันจริงๆมันต้องมีหลักการกลางถูกไหมคะ
นี่ไงล่ะครับ ใช่ฮะเพราะว่าคือเขาถือว่าเขามีอำนาจไง
อืม
เขาถือว่าเขาเป็นเป็นประธานหรือเป็นหัวหน้าเพราะเขาใช้อำนาจเขาใช้ดุลพินิจของเขา
อืม
ดำเนินการอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นทางยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เลยท้วงติงไงฮะต้องการที่จะเอาคนที่รู้เรื่องนี้เนี่ยเข้าไปให้ข้อมูลปปชไม่อนุญาตครับ
ค่ะ อื
<laughs> ไม่อนุญาตครับนะฮะแล้วแล้วก็
นี่คือความอายุติธรรม
นี่ไงแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ เอ่อยี่สิบเอ็ดวันพอร้อยหนึ่งวันร้อยหนึ่งวันนี้ก็บอกว่ายิ่งลักษณ์จะเตะถ่วง นะฮะเอาคนที่รู้เรื่องหมดเลยเพื่อไปชี้แจงก็ไม่ยอม
ค่ะ ค่ะ
นะเพียงแต่เสนอเข้าไปดูเหมือนจะสิบห้าคนหรืออะไรเงี้ยนะฮะแล้วรับแค่หกคนหลังจากนั้นมีข้อมูลอีกเยอะแยะในการที่ต้องไปชี้แจงเนี่ยเพื่อแก้ให้มันกระจ่างก็ไม่ยอมรับแล้วส่งเรื่องไปที่ไปที่สภาสนชนะไม่ใช่รัฐสภานะ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่สนชนะครับซึ่ง แล้วก็ไปชี้ความผิดของบุญทรงเตริยาภิรมย์
ใช่แล้วค่ะ ในช่วงก่อนที่จะมีการลงมติ
<laughs> ก่อนหน้า ไม่กี่วันนะสามสี่วันเองนะฮะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเขายื่นเรื่องไปที่อสสก่อนเพื่อให้อสสพิจารณาว่าควรจะยื่นฟ้องหรือไม่อสสท้วงติงไม่ใช่ท้วงติงอะโต้แย้งมาสามข้อใหญ่ผมใช้คำว่าโต้แย้งเลยหนึ่งเนี่ยต้องการให้ปปชอธิบายบอกว่านี่เป็นระดับนโยบายและรัฐบาลเนี่ยจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยกเลิกนโยบายที่ตนเองแถลงต่อรัฐสภาได้อย่างไรผมยังไม่เห็นอสสแถลงเรื่องนี้นะว่าชัดเจนแล้วหรือยังแล้วผมก็ไม่เห็นปปชนี่แถลงเรื่องนี้ว่าชัดเจนแล้วหรือยังข้อที่สองเขาบอกว่ามีการทุจริตทุกขั้นทุกตอนอสสก็เลยต้องการขอสักหนึ่งตัวอย่าง
ค่ะ
ว่ามีการทุจริตเนี่ยสักหนึ่งตัวอย่างก็ไม่มีฮะเพราะ
ค่ะ
ตัวคุณวิชาเองก็ไปแถลงในรัฐสภานะครับว่าไม่มีการทุจริตเลยก็ไม่แถลงอ่ะเอออสสครับนี่ยังไม่ชัดเลยนะข้อที่สามก็คือบอกว่าเอกสารที่ยื่นมาเนี่ยก็คือผลงานวิจัยของอาจารย์นิพนธ์พัวพงศกรเอาแต่หน้าปก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็ไม่รู้จักสื่อที่หลังผมหงายหลังผมเงิบเลย
ค่ะ ต้องใช้ศัพท์ไปรู้ว่าเงิบเลย
ปีสี่เก้า
ค่ะ
นะคือไปวิจัยตอนสมัยทักษิณน่ะแล้วคุณจะมากล่าวโทษในสมัยยิ่งลักษณ์เอ๊ะมันอะไรกันเนี่ยปรากฏว่าสามข้อใหญ่ๆที่โต้แย้งนี่นะผมยังไม่ปรากฏต่อสาธารณะนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าปปชตอบอสสอย่างไร
อืม ซึ่งทราบแต่เพียงว่าให้มีการไปเหมือนสอบปากคำเพิ่ม
เพิ่มสองคนซึ่งทั้งสองคนทัศนคติที่มีต่อเรื่องนี้นะจุดยืนในการเมืองเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งสิ้น
ค่ะ
อาจารย์นิพนธ์นี่ก็เคยไปร่วมกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการที่จะรู้เห็นเป็นใจหรือผลักดันนโยบายประกันข้าว
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็วรงค์เห็นไหมฮะ
ก็เห็นกันอยู่
หอบกระสอบข้าวเข้าไปเนี่ยแล้วก็มีตีตาตอนนี้ยังเป็นคดีความอยู่นะฮะยังเป็นคดีความอยู่ว่าเฮ้ยคุณออกมาได้ยังไง
ในสภา ค่ะ อืม
เพราะว่าในยุ้งฉางดังกล่าวคนที่จะไขกุญแจได้มีสามคนนะฮะอสสอคสอ
ค่ะ อตก
ตกแล้วก็
ผู้ว่าป่ะคะ
เจ้าของโยเจ้าของยุ้งฉางแล้วผู้ว่าอีกด้วยอย่างนี้เป็นต้นแล้วคุณออกมาได้ยังไงฮะ
อืม ค่ะ
แล้วคุณก็จงใจในการเอาสองคนนี้ไปสอบปากคำอ่ะเสร็จแล้ววันสุดท้ายเนี่ยก่อนที่ก่อนที่เขาจะโหวตลงอ่ะผมจำวันที่ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ข้ามวันนั้นนะฮะเขาบอกว่า คุณสรรเสริญพลเจียกมาแถลงเองเลยบอกว่าเป็นมติร่วมของดูเหมือนจะสิบสามคนนะของเขาสิบคนอีกคนหนึ่งของปปชสิบคนและของฝ่ายอสสนี่สามคน
อืม
เขาบอกว่าเสียงส่วนใหญ่นี่นะฮะให้ส่งฟ้องแล้วปรากฏว่ารองอสสซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการฝ่ายของอสสเขาบอกไม่ใช่
ค่ะ
ที่ไปประชุมกันในวันนั้นน่ะเป็นการประชุมเพื่อไปฟังผล
อืม อืม
ว่าซักปากคำเนี่ยนะหรือไต่สวนพยานเพิ่มเติมก็คืออาจารย์นิพนธ์นี่นะฮะกับหมอวรงค์รู้สึกจะเป็นนิพนธ์คนเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
และผลของการไต่สวนเป็นอย่างไรเขาก็เลยบอกนะฮะตอนเย็นวันนั้นเขาแถลงบอกว่าไม่ไม่ใช่มีไม่ใช่มีมติร่วมเอาเช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะเก้าโมงครึ่งหรือประมาณอะไรประมาณนั้นเนี่ยเก้าโมงเก้าโมงครึ่ง
ค่ะ ค่ะสิบโมงประมาณนั้น
แถลงบอกส่งฟ้องท่านผู้ชมลองกลับไปทบทวนดูสิครับ
อืม
คือท่านผู้ชมครับแล้วผมจะต้องบอกคสชด้วยนะครับด้วยความเคารพรักจริงๆว่าในวันนี้โลกเป็นใบหนึ่งใบเดียวกันนะฮะคุณไม่สามารถปิดประตูตีแมวได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณจะไปปิดเอาอะไรอะเอาคอนกรีตก็ได้เอาเอาเหล็กก็ได้เอาตะกั่วก็ได้นะฮะแล้วก็กรุประเทศไทยทั้งประเทศเลยปิดมิดเลยไม่ชาวโลกเขารู้นี่ได้ไหมครับ
ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับชาวโลกเขารู้หมดนะฮะ
ค่ะ
และในวันนี้มีหนังสือพิมพ์ต่างชาติสามฉบับนี้ก็วิเคราะห์เลย
อืม วิเคราะห์ยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าแล้วกันนะคะ
ครับผม
คุณหมอคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาดูสำนักข่าวต่างประเทศ ทั้งสามฉบับหรือว่าสามสำนักข่าวนะคะมองการดำเนินคดีต่ออดีตนายกยิ่งลักษณ์อย่างไรในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ ต่อเราคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปในช่วงสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมอยู่กับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการและดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะสำหรับเหตุการณ์เมื่อวานนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยหรือว่าสื่อไทยที่ให้การติดตามนะคะแต่ว่าสื่อต่างประเทศรวมถึงสำนักข่าวต่างประเทศก็ให้ความสนใจเกาะติดสถานการณ์เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยบรรดาสำนักข่าวต่างประเทศค่ะได้มีการรายงานข่าวกรณีที่อัยการสูงสุดค่ะได้ยื่นฟ้องอดีตนายกยิ่งลักษณ์ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในฐานความผิดเพิกเฉยไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดจากโครงการรับจำนำข้าวนะคะซึ่งในมุมมองที่ชวนให้ตั้งคำถามค่ะว่าคดีนี้เนี่ยเป็นการทำตามกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมจริงหรือไม่ คือเขาว่ากันไปในเชิงนั้นเลยนะคะคุณหมอ
ครับผม
วิเคราะห์แล้วก็รายงานกันไปในเชิงตั้งคำถาม
ครับ
ทีนี้สำนักข่าวต่างประเทศทั้งสามค่ะมองการดำเนินคดีต่ออดีตนายกยิ่งลักษณ์เชื่อมโยงกับความขัดแย้งทางการเมืองในสังคมไทยที่ยืดเยื้อมานานนับทศวรรษเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่รอยเตอร์กันก่อนเลยนะคะรอยเตอร์เนี่ยรายงานว่าการตั้งข้อหาของอดีตนายกยิ่งลักษณ์นับเป็นฉากล่าสุดของการต่อสู้ที่ดำเนินมานานสิบปีระหว่างอดีตนายกทักษิณพี่ชายกับกลุ่มอำนาจดั้งเดิมอันประกอบด้วยกลุ่มจารีตกับกองทัพนับแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมาอดีตนายกทักษิณกับพันธมิตรนะคะ พันธมิตรที่นี้คือพันธมิตรของทางอดีตนายกทักษิณนะคะรวมถึงยิ่งลักษณ์ชนะเลือกตั้งทุกครั้ง ยังความผิดหวังแก่กลุ่มอำนาจดั้งเดิมซึ่งมองท่านทักษิณเป็นภัยคุกคามถึงแม้ว่ารัฐบาลในฟากของท่านทักษิณสามารถอยู่ครบวาระเพียงครั้งเดียวก็ตามหลายรัฐบาลต้องพ้นหน้าที่ไปเพราะคำวินิจฉัยของศาลหรือการแทรกแซงของทหารค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ สะท้อนให้เห็นชัดเจน ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยเป็นที่สนใจของนานาอารยประเทศทั่วโลก
ค่ะ
คุณปิดไม่มิดนะฮะ คุณเอาฝ่ามือของคุณนี่ไปปิดดวงอาทิตย์นี่ไม่ได้หรอกครับ มันก็มืดเฉพาะที่ตาคุณเท่านั้นเองแต่บริเวณอื่นทั้งหมดเขาสว่างโล่งแจ้งหมด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่อย่างที่ผมเคยเรียนท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วนะครับว่าทางคสช.หรือการรัฐประหารเที่ยวนี้นี่นะครับเขามีความรู้สึกว่าการรัฐประหารเที่ยวที่ผ่านมา
เสียของ
สองห้าสี่เก้านี่เสียของ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็พยายามที่มานั่งนึกนะฮะมาตรองคำว่าเสียของนี่แปลว่าอะไร
อืม
ที่จริงเพราะว่าสองห้าสี่เก้านี่เขาทำอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับเขาคัดเลือกเอาคนที่เขาคิดว่าดีที่สุดของเขาเนี่ยสะอาดที่สุดเก่งที่สุดของเขานี่มาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ
อื
ลงทุนถึงขั้นพลเอกเปรมติณสูรานนท์นะฮะท่านออกมารับประกันเลยนะครับว่าพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นี้ก็คือเชอร์ชิลเมืองไทย
ม โอ้
ซึ่งผมต้องเรียนท่านผู้ชมด้วยความเคารพนะฮะ ความเห็นผมไม่ตรงกับพลเอกเปรมฮะ
ค่ะ
เพราะเชอร์ชิลเนี่ยผ่านจากการซาวเสียงในรัฐสภาของอังกฤษนะ ตอนนั้นมันเกิดภาวะการสงครามโลกครั้งที่สอง คราวนี้ประเทศอังกฤษนี่ต้องการผู้นำที่มีความสามารถในการต่อกรกับฮิตเลอร์ได้ ก็เลยไปซาวเสียงกันในรัฐสภา ว่าใครเนี่ยสามารถไปต่อกรกับฮิตเลอร์ได้ก็พบว่าเชอร์ชิลนี่แหละต่อกรกับฮิตเลอร์ได้แล้วเชอร์ชิลมันจากการเลือกตั้งนะฮะ เชอร์ชิลมาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นลำพังเฉพาะสองอย่างนี้นี่นะครับพลเอกสุริยุทธ์จุลานนท์ก็ไม่ใช่เชอร์ชิลแล้วครับพลเอกเปรมครับเพราะฉะนั้นผมก็มีความเห็นต่างจากท่านนะครับผมก็สามารถที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านได้
อ๋อ
นะครับคือผมเข้าใจฮะคือพลเอกเปรมเนี่ยรักและอยากจะสนับสนุนพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มาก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 เลย ก็เลยพยายามที่จะบอกว่าเนี่ย สุรยุทธ์จุลานนท์ก็คือเชอร์ชิลเมืองไทยคืออย่าลืมนะฮะเชอร์ชิลของอังกฤษเนี่ยคนอังกฤษรักเชอร์ชิลมาก
ค่ะ
ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนี่เขาภาคภูมิใจในเชอร์ชิลมาก แต่ด้วยความเคารพนะฮะอังกฤษนี่เป็นแม่แบบของประชาธิปไตยครับทั้งที่คนรักเชอร์ชิลมากและเชอร์ชิลนี่เป็นคนที่ทำให้ เยอรมันนี่ไม่สามารถยึดอังกฤษได้เยอรมันนี่ส่งเครื่องบินไปถล่มเยอรมันนะฮะส่งเครื่องบินไปถล่มอังกฤษนี่ชนิดเรียกว่าเกือบจะทุกตารางนิ้วเลยลอนดอนนี่เกือบจะทุกตารางนิ้วเลยนะ